เจ็บเจ็บပြောပေးပါတဲ့ တင် တင်ကြောင်းတဲ့เจ็บပြောပေးပါ
มาค่ะทุกคน เอามาช่วงพาผู้หมุนใครกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยปอก็มาอยู่ที่สุดเขตประเทศไทยเอ่อหมื่นฤชัยนะคะ ที่ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะซึ่งตอนนี้นะคะกำลังขนของ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ของ ของวัด
มาช่วยบริจาคของผู้ลี้ภัยอพยพชั่วคราวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ประยุงจังหวัดปทุมธานี แล้วก็ มูลนิธิ เอ ลพี เอ็น จังหวัดปทุมธานีลาดหลุมแก้วนะคะ
นี่ ตอนนี้ก็คือ มาช่วยพี่น้องที่อยู่ฝั่งนู้นค่ะ เมียนมาเมียนมากำลังขนของเลย ฝั่งนี้นะคะที่นั่งอันนี้ก็คือนั่งรอที่จะขนของที่ได้จากการรับบริจาคนะคะ ก็จะเอาข้ามไปฝั่งนู้นค่ะ โดยมีแบบมาพร้อมกับมากับทีมงานพี่ซันนะคะพี่ซันก็อยู่นู่นเลย
ไป
ซึ่งตอนนี้นะคะ
โอ้ว่ามันกุย เละเละเมียอายุจีละ
แอปเปิลก็อยู่ใกล้ชายแดนมากๆเลยค่ะ
อ่ะ ถึงให้หน่อย
อยู่ตะเข็บเลย
ถึงให้หน่อยครับ ถึงให้หน่อยครับ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ ฝั่งนู้นก็คือคนที่อยู่ฝั่งเมียนมานะคะเขาก็จะข้ามน้ำมาเพื่อรับสิ่งของนี้นะคะ แล้วก็เอาไป แจกจ่ายกันที่ฝั่งนู้นนะ เราเป็นคนไทยเราก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะคะ ก็อย่างนี้เลย ข้าวของทั้งหมด ที่เห็นนะคะ ซึ่งวันนี้ปอก็กลมกลืน ปอก็กลมกลืนค่ะ มันเหลือแฮมอันแฮมเนี่ย แฮม แฮมกระบะหนึ่งปะยังไม่หมด แอน เหมือนสัญญาณจะไม่ค่อยดี ฝั่งนี้นะคะ นี่เขาก็มารอ เราจะมาแบบ คือปอก็ไม่สามารถพูดภาษาเขาได้นะคะ แต่ก็ยังอยากแบบ ทักทายทักทายนะคะ เลี้ยวมาฝั่งนี้ก่อน ทักทายนะคะอ๋ออมิงกะลาบา ไอปอพูดภาษาเขาไม่ได้ได้แต่คำทักทายนะคะนี่ก็คือพี่น้องที่อยู่อ่ะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ เลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ฟังกันไม่ออกค่ะ แต่ว่าอยากอยากอยากสื่อสารค่ะนี่ ก็คือมารอรับสิ่งนี้เพื่อไปฝั่งนู้นเลยนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายอ่า <laughs> ขอบคุณค่ะเจสุดมาดีเออได้อยู่ได้อยู่คำเดียว <laughs> นี่เลยบรรยากาศนะคะ พาบรรยากาศมา บริจาคของน้องดีค่ะขอบคุณค่ะดีมากใช่ค่ะ วันนี้วันนี้มาร่วมทีมกับพี่ซันนะคะ ไปฝั่งนู้นเลย พี่เจโมสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะถ้าฝั่งนู้นก็คือฝั่งเมียนมาเลยนะคะหรือแบบข้ามน้ำไปฝั่งเมียนมาเลย แต่ว่าผมข้ามไม่ได้นะคะข้ามไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้กลับมาแล้ว <laughs> ป้าไป ทีมงานทีมงาน เรา ลองลองลองอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ได้ไหมคะ ไปไม่ได้ สูงมากเลยค่ะ
ตอนน้องสันดามอ๋อผมน่ะก็ดูแต่บ่อยผมน่ะก็
มา เอ๊ะ ไปไม่ได้ละ โอเคค่ะตอนนี้ นี่เลย ที่เห็นเลยนะคะ โอ้
เราแต่เราแต่ เต็มที่จะค่อยยายลีลี เว้ย เว้ย
ก็ติดตามดูในคลิปแอปปอนะคะวันนี้แอปปอก็พาบรรยากาศมาให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ไปละค่ะ